แจกเงิน 3,500 บาท ลงทะเบียนเมื่อไหร่ เคยลงคนละครึ่งจะได้สิทธิ์ไหม มีคำตอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องพรชัยสตอรี่ด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่องพรชัยสตอรี่ โครงการเราชนะ แจกเงิน 3,500 บาท เคยลงคนละครึ่ง จะได้สิทธิ์ไหม เราชนะแจกเงินเยียวยา 3,500 บาทนะครับ เป็นเวลา 2 เดือน บอกแล้วคนที่ลงคนละครึ่งจะได้เงินจากโครงการนี้ไหม ใครบ้างจะผ่าน ใครบ้างจะถูกโดนตัดสิทธิ์นะครับ จะได้ลงทะเบียนและได้เงินตอนไหน ตามได้ที่นี่เลยนะครับ ครับ จากกรณีเมื่อวันที่ 12 มกราคม 2564 นะครับ นายอาคมเติมพิทยาไพสิฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ แล้วก็นายกฤษฎา จีนะวิจารณะปลัดกระทรวงการคลังนะครับ พร้อมด้วยผู้บริหารสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐนะครับ แถลงข่าวมาตรการด้วยการเงินเพื่อดูแลและเยียวยาผลกระทบจากเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับ โดยหนึ่งในมาตรการที่จะสนใจก็คือมาตรการเราชนะนะครับ ที่มีการแจกเงินเยียวยาจำนวนเงิน 3,500 บาท เป็นระยะเวลา 2 เดือนนะครับ สำหรับโครงการนี้จะได้ลงทะเบียนตอนไหนแล้วจะได้ใช้เงินเมื่อไหร่ มีคำตอบนะครับ ทั้งนี้ในช่วงหนึ่งนายอาคมเผยว่าวิธีการลงทะเบียนนั้นจะเป็นการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันนะครับ หรือผ่านเว็บไซต์โดยกำหนดวันที่จะลงทะเบียนให้เร็วที่สุด คือภายในช่วงปลายเดือนมกราคมนะครับ แล้วก็เมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วจะสามารถโอนเงินและสามารถกดเงินออกมาได้ภายในสัปดาห์แรกของเดือนกุมภาพันธ์นะครับ สำหรับส่วนตัวเลขของผู้ที่จะได้รับเงินและเกณฑ์การรับเงินนั้นถือว่ายังมีเพียงแค่คร่าวๆนะครับ ยังไม่นิ่งโดยประมาณการว่าประมาณ 10 ล้านคนนะครับสำหรับเกษตรกรและก็ผู้ประกอบการอาชีพอิสระมีสิทธิ์ที่จะได้แน่นอนเลยนะครับ แต่เกษตรกรอาจต้องมีการลงทะเบียนเพิ่มเติมด้วยนะครับ สำหรับข้อต่อไปนะครับที่คนสงสัยกันมากก็คือ คนที่เคยลงทะเบียนคนละครึ่งแล้วจะสามารถลงเราชนะได้ไหมนะครับ หากท่านเป็นคนที่ลงทะเบียนคนละครึ่งแล้วท่านก็ยังมีสิทธิ์ที่จะลงทะเบียนและได้รับเงินจากเราชนะได้เช่นกันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในโครงการคนละครึ่งย่อมมีคนที่อยู่ในระบบประกันสังคม คนที่รายได้เยอะข้าราชการหรืออื่นๆรวมอยู่ด้วย ซึ่งคนเหล่านี้จะมีข้อมูลอยู่ในฐานข้อมูลอยู่แล้ว เมื่อมาลงทะเบียนในโครงการเราชนะก็จะถูกกรองข้อมูลออกไปทำให้เหลือคนที่จำเป็นจะได้รับเงินจริงๆด้วยนะครับ ถามว่าแล้วจะคัดกรองอย่างไรนะครับ สำหรับวิธีคัดกรองก็คือเอาตัวเลขของคนทั้งประเทศนะครับ มาดูว่ามีกี่คนนะครับ แล้วตัดคนที่คุณสมบัติไม่ครบออกไปนะครับ เช่นประกันสังคมข้าราชการเป็นต้นนะครับ ที่เหลือได้หมดแบบ Negative List นะครับสำหรับข้อแตกต่างของเราชนะกับคนละครึ่งนะครับ ทั้งนี้โครงการเราชนะจะไม่เหมือนโครงการคนละครึ่งนะครับ ตรงที่โครงการคนละครึ่งจะเป็นการแย่งกันลงทะเบียนนะครับ แบบ First come first serve นะครับ แต่ของโครงการเราชนะจะเป็นการลงทะเบียนแบบมีระยะเวลาให้สำหรับคนที่มีคุณสมบัติตรงเท่านั้นนะครับ หลายคนก็ยังสงสัยว่าถ้ามีบัตรคนจนแล้วจะได้รับเงินเราชนะหรือไม่ รอบนี้ท่านที่ถือบัตรคนจนมีสิทธิ์รับเงินได้แน่นอนเลยนะครับ ครับ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก Facebook สถานีกระทรวงการคลังด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะไขข้อสงสัยเกี่ยวกับโครงการเราชนะ การแจกเงิน 3,500 บาทได้นะครับ และน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องพรชัยสตอรี่ด้วยนะครับ แล้วจะมีคลิปดีๆนำมาเสนอให้ชมอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ